สบายดีสบายดีสวัสดีเนาะมื้อนี้มาพบกับสองอ่อนคือเก่าเนาะนี่คือ หากะตื่นนอนพี่น้องเอาเช้าอิงเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปเมื่อไห้เมื่อหน้าบ่ได้ออก ออกดงออกป่าพี่น้องมื้อนี้นะอยู่เฮือนเนาะอยู่เฮือนเอาเช้าอิงมื้อนี้นะพี่น้อง อันพ่อใหญ่โอตอนเช้านะเพิ่นออกหน้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แม่ยายน้อยเพิ่นไปหาหน่อไม้เพิ่นไปหาหน่อไม้กับอันสู้เซาคันนี่แหละ แล้วก็เพิ่นได้หน่อไม้มาหลายเติบพี่น้องเพิ่นสิเอามาต้มเนาะ และออนจะไปซอยเพิ่นอันตัดหน่อไม้เจียนหน่อไม้เด้พี่น้องใส่หม้อต้มแล้วก็ดังไฟเนาะพี่น้องแล้วว่าออนสิเสนอเมนูใหม่พี่น้อง เมนูนางเมนูกินหลิ้นพี่น้องนี่คือออนมีกอยกอยอันแม่เลี้ยงมันแบงมาให้ออนหลายมื้อหลายแต่หลายมื้อแล้วแต่ว่าออนแช่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วก็มีมะอื้อหน่วยหนึงพี่น้องออนสินึ่งก้อยแล้วก็ซาวใส่อันมะพร้าวเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำตาลเนาะอันนี้เมนูพื้นบ้านเลยแหละพี่น้องเวลาแบบมีงานหวงานวัดหรือว่าอิหยังนี่พี่น้องเขาเจ้าสิมักเฮ็ดลงวัดเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องก่อนอื่นเราก็ต้องไปซอยแม่ยายน้อยอันจัดการหน่อไม้ก่อนพี่น้องปะนี่เนาะพี่น้อง
มันไปเอากันจังเลย
หน่อไม้จ้านี่หน่อไม้เนาะหน่อไม้แม่ยายน้อยเพิ่นไปหามาเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องได้แต่อันหน่องามๆได้แหละมานะพี่น้องเนี่ยเพิ่นซ้อมใส่หม้อแล้วมีแต่หน่อแบบขาวๆงามๆอ่อนว่าคือสิกินแซ่บพอดีพอดีต้มเลยแหละพี่น้องอืมแล้วก็ตัดๆแล้วก็ถอนใส่หม้อพออยู่หม้อส่ำนี้เนาะ
แล้วพ่อก็ปอกไว้ ปอกหนึ่งหนึ่งได้แล้วสองถุงอันนี้
นี่
หนึ่งไว้หนึ่งแล้วก็ใส่ถุงไว้เด้กินยามนั้นเด้ยามมันแหลงเด้คันมันสิหอดก็ได้เนาะเออตัดเลยถ่ายละ
มันเอาจากการเนาะพี่น้อง อืมมันก็ไว้ปอกไว้
เออไว้ปอกหนึ่งตัวนั้นน่ะบอกมันลายอยู่นั่นน่ะใหม่นะไปหาละลายพอกินน่ะนะพี่น้องบางคนก็จะเอาหามาขายเอาหามากิน
เขาเจ้าเลาะมาขายคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ต้มน่ะมีคู่มื้อบางถุงสิบพันถุงห้าพันพี่น้องเอ้ย
หาพันก็พอกินคาบหนึ่งก็จะเอาขาย
หัดอ่อนน่ะอ่อนมักหน่อน้อยๆนี่คือแบบเจ้าน้ามาขายบ้านนี้นะพี่น้องเอ้ยหน่อพอดีกิน กินคำคำละหน่อ
ไปปิดโทรทัศน์นะลูก ปิดโทรทัศน์
นี่พี่ นี่พี่น้อง เมนูง่ายๆเนาะเวลาอยากกินกินหลินพี่น้องเอ้ยอันนี้เขาจะเอามาส่วนหลายก็จะเอามาคิดลงวัดดอกหนึ่งก้อย อันนี้ก้อยพี่น้องมีมีเรื่องเอามาให้อันนี้
บ่
แม่นบ่
ป้าพ่อจะมาให้ลูกเสิร์ช
เดี๋ยวเห็นเป็นเรื่องมา นี่พี่น้องมีก้อยแล้วก็ บักอื้อแล้วก็บักพร้าวเนาะแล้วก็สิใส่น้ำตาลนำพี่น้อง เพื่อความหวานเนาะพี่น้อง นี่จ้านี่เลยเนาะ เมนูง่ายๆของเฮามื้อนี้พี่น้อง ง่ายๆ ใส่สามอย่างสี่อย่างก็ได้แล้วพี่น้อง นี่แต่หลักๆก็สิมีอยู่สี่อย่างเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ก้อยแล้วก็มักอื้อมักพร้าว แล้วก็น้ำตาลพี่น้องมีแต่เท่านี้ ง่ายๆเลยจ้า เมนูกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าครึ่งด้วยเนาะ อ่ะ ออนคือผ่าบ่บ่เซิงกัน เตรียมของไว้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยอัน เตรียมเบิดแล้วเราจั่งค่อยไปค่อยไปขูดมะพร้าวเนาะ นี่มักเอ้อมักเอ้อ ผ่าเป็นเพียงเลยพี่น้อง ง่ายแฮง คนเฮ็ดเฮ็ดอันของหวานบ่บ่เป็นก็สามารถเฮ็ดได้พี่น้อง เพราะมันง่ายๆเนาะ
หนึ่งหมึกอื้อเนี่ยง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ออนสิเอาในออกเนาะพี่น้อง
คิดจะกินหนึ่งหมึกอื้อเศร้าแล้วก็ใส่ก้อยน้ำมันเลย
คน คนขี้คร้านคือออนเฮ็ดได้ง่ายๆนี่ <laughs> ง่ายพี่น้อง อันนี้เขานิยมเวลาเฮ็ดลงวัดเนาะ
จังไหนก็ห่อข้าวเนาะพี่น้อง ห่อข้าวเพียงตัว
ยามว่างๆเฮ็ดกินเล่นได้พี่น้อง
ห่อข้าวสากบ่ห่อเดือนเก้าเดือนสิบนี่ห่อข้าวสากก่อน
ออนไปเปลี่ยนเสื้อมาอีกแล้ว มันมุนมัด
มาเด้อกินสิเฮ็ดหนึ่งหนึ่งมื้ออื้อก็ใส่ก้อยได้ดิม
ไปกินของแซ่บไปสนะพี่น้อง
เออเฮ็ดน้ำหวานพี่น้อง
ง่ายแฮงซะนะ สนะอ่อนก็เฮ็ดบ่ได้นะ
นึ่งหมักอื้อใส่กับก้อยแซ่บๆได้โอ้
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นสาวแว่นเย็บตาจ้องหน้าจอ
ย
จ้องหน้าจอลายวิธีมืด
อืมเสียงามแฮง
จะมางามคือคนซื้อ
งามบ่หลายทำทายยังงาม
เนี่ย
อืม เออกล่องอ่อนเกือบแตก
นี่จะเรียกจ้าไหมนะ
<laughs> กินแล้วกิน
สวรรค์เคยเห็นอยู่ไหม บ่เคยเลย
เคย
เคยอยู่บ่
เคยเฮ็ดเป็นน้ำหวานเด้อันนี้ก็
บ่ก่อย
ห้ามบ่อยากบ่อยากคนให้มันบ่คนให้มันเละๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ
หนึ่งก้อยพี่น้อง
หนึ่งก้อยเนาะบ่ให้บ่ห้ามบ่อยากให้มันเละก็ได้ดี
ตึ อันตะกี้ไปฮักอัน
อืม
มีเรื่องไปหาก้อยแล้วมาเฮ็ดขายบ่มีเงินนี่พี่น้องมามื้ออันเอาก้อยมาหลายไปมื้ออันเอื้อยบ่พวงเสียชีวิตเลยเอาก้อยมา หลายๆสอนนะบ่ได้เฮ็ดสตุ้ยเอาไป
แต่ข้าวแต่ข้าวยังทุกข์ยังยากยังย่อยก็เกิดทันได้กินกอยสมัยนั้นบ่มีข้าวข้าวบ่พอกินเนาะกินกลอยก็ใหญ่แต่คนตะกี้
เอากอยมาขาย เหยียบเหยียบ
กอยมันก็คล้ายๆกับข้าวเนาะ
เอาตีนไปเหยียบก่อยนะแสบเซยตีนขาวตีนขาว
ว่าแต่ หมักอื้อเฮาปอกเรียบร้อยเนาะพาเป็นเพียงๆเนาะพี่น้อง อันเนี้ยหมักอื้อนี่ใส่น้ำล้างเพราะว่ามันสุกไวแล้วก็มันเปื่อยไวพี่น้องเฮาสินึ่งกอยก่อนเนาะนี่กอยล้างน้ำเรียบร้อยพี่น้องล้างประมาณ สามสี่ น้ำเนาะแล้วแต่ ก็สิล้างจากน้ำอ่อนล้างอันแม่น้อยเพิ่นล้างประมาณ สองสาม น้ำนี่พี่น้อง นึ่งอันนี้หมักอื้อไว้ลงน้ำล้างเนาะ
หืม
บ่อยากมันเปื่อยเดี๋ยวไปเลย
จักหน่อยจังเอาลงว่าบ่ เห็นบ่คือกันบ่
ไปเลยบ้านบ่เปื่อยพี่น้องไปเลยว่าก่อนก็สุกไว้ให้กันอ่อนก็เลยลงไปเลย นี่พี่น้องจ้า โอ้บังเอิญก็อยากหลายๆเนาะ นี่พี่น้องนี่จ้าเนี่ย นี่คืออันหน่อไม้เนาะหน่อไม้แม่เราไปหาเลยพี่น้องต้มเนาะนี่อันนี้ก็เป็นใบลำพืนพี่น้องเพื่อให้มันจืดไว้เนาะนี่ ดังอยู่นอกเลยแล้วมันจะสำบายเนาะ มานี่ก็สิเป็น หนึ่งมังอื้อกับหนึ่งกอเนาะเฮาพี่น้องที่อันนั้นมันทันอะไรขึ้นอายซะเนาะ หากัน ไปหาเห็ดอันมะพร้าวมะพร้าวไว้เนาะ เพื่อสุกมาแล้วจังได้เฮ็ด พี่น้องถึงข้าว
ขูดให้เป็นห้อย
อันนี้เป็นห้องของมันเป็นห้องหน่อยน้องเลย โอ้ยห้องเฮ็ดเนาะ ขูดแล้วก็ไปโหยแซน มักอื้อห่างแล้วก็กอยเนาะ หัวหน่อยอันน้องโพบ่เนาะ
อันที่จริงเขาต้องมีอันขูดแบบหนึ่งเนาะอ๋อ
คือเก่ามะพร้าวเฮาเป็นมะพร้าวแก่
ต้องมะพร้าวอ่อนนะพี่น้องเนาะปกติต้องเอามะพร้าวอ่อนอันนี้บ่มีมะพร้าวอ่อน แก่แน่นี่ก็ยามันเนาะ ขูดมันเป็นห้องยาวๆคุกๆๆๆก็สิกินแล้วแลงผมบ่จักดอกพี่น้อง
มันได้สิเป็นห้องมันเหมือนนี่ เป็นห้องหน่อยเหมือนแขวนะ
อืม ก็ยามันเนาะ อันนี้แล้วก็ใส่กับขูดใส่กระตรงตัดมันมนเนาะ
น้อง
เบิ่งมาอื้อก่อน
มาเออมาเออ
มาอื้อเปื่อยแหละเนาะ เนื้อก่อยได้ปะนี่เบิ่งก่อยก่อนเนาะวันที่ชุบอ่อนเบิ่งดูหาก่อยนะ ก่อยคือสียังวันชุบเนาะพี่น้องว่า
เบิ่งก่อนก่อนฮะ
อืม
อืมทุกอ่ะ ก่อนทุกอ่ะไปแบบอืม
อืมเด็กอืม
นะ อ่า นี่แต่ ถามันเย็นก่อนนะพี่น้องคอยมาสาวสาวสาวแซ่
อืม
น้ำตาล เริ่มเลยเนาะ
ลุยเลย
แต่แสบเนาะพี่น้องแต่แสบเนาะพี่น้องเนาะ
เอาน้ำตาลเธอก่อนบ่
อืม
บางอื้อก็สิเละแล้วเนาะพี่น้องว่า
เป็น
อืม โหยเลย โหยลงไปโลหนึ่ง
พ่อบอก
ครึ่งโล
พ่อละมั้งวันที่หวานโพด
เอาไปก่อนใส่ก่อน
ใส่ก่อนใส่แล้วนะ
มันบ่หวานดอกอ่าเนาะพี่น้องว่า
เออ มือแตกค่ะ
พอดีเริ่มจากถือก้อยทำจังแซ่บ
เอาพี่น้อง พี่น้องมังอื้อเลยอ่อนอย่าคนแห้งหลาย
เอาบางอื้อก็เละธรรมดาพี่น้อง ถ้ามีถ้ามีแต่มืออื้อก็สิเละเละตุ่มเปะตุ่มเปะจังซี่เนาะอ่ะ
พอดี พอดีมันกำลังมาแต่หาตักหาอันเกี่ยวหยา
งามแหงพี่น้อง สีเป็นจะแสบแหงสีขี
โอ้ย
สีกี่
เออก็บ่เป็นตาแซ่บยามคนเว้านี่แหละ
การเห็นหนามันเห็นคนเห็นไหมเอ
อ่านะสวรรค์กับเรื่อง
อ
เรื่องน้ำตาลไป
<laughs>
แต่อันนี้เลยบ่ มะพร้าวนี่โห้ยบ่
โหยเลยอ่ะโหยตอนพัก
ซี่มึงก่อนหนึ่งก็หวานหวานอยู่บ่อ่อนเอ้ย
ว่าโหยอ่ะโหยลงไป
อืมบ่ทันหวานอืม
หวานบ่
ใส่ลงเลยนะโลหนึ่ง
อืมแซ่บดีพี่น้องเอ้ยอย่าถ่วอย่าถ่วสิบ่ทันกันกิน
มานั่งที่หันที่โอ้ย
อีหลาเป็นเพียงงอ
เอาใส่กระโปรงนี่ให้มักอีหลานะสุเนาะ
อืม
ซิมที่มันซิมมังกรคาร้านบ่หวานนี่มันมาสุดยอดแล้วว่ะ
ใส่อีกโล มามามา
บ่แม่นว่ากินไปกินมามาก่อยนะพี่น้องเนาะ อืม
พ่อ
สุดยอดเลยเนาะจิจิ
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเคยกินอยู่บ่ก่อย
แซ่บอีหลี
พ่อจะไม่ลงค่ะ
อิงซีมด้วย
อีหลาไปเอาบวงมาไปลูกไป บวงอีหลาตักใส่นี่กินเด้อลูกเด้อ
เอาบ่วงไหมลูกเอาบ่วงเด้อเอาบ่วงไหมเอาคนเก่งคนเก่ง
มาฝ่านะลงเบิดเลยก็ดีเลยลูกเอ้ยมาลูก
เบิ่งช่วยนะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แกเขาในเฮือนนอนโอ้ย
อ้าย
ตะบัว
จืดละเออเนี่ยเด้อจืดซะจืด
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
นี่พี่น้องหน้าตาอาหาร ของกินหลีนค่ะพี่น้องถาสดีมาเนาะกินพร้อมกันมันจังนี่มันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
ซีมเนี่ยเด้อซีมเนี่ยเด้อ
สกีมสกีมกันนี่
อยากแล้วพี่น้องเอออืม
แซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บอีหลี
หวานหวานมันมันๆเนี่ย
วันหลังมาหาซื้อก้อยมันหลายๆเด้อมาหนึ่งนี่หมักอื้อถือหน่วยมันๆ
เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องให้สกีมเพิ่นกินก่อนเพิ่นพาไปเวียเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม
แซ่บแซ่บดี
อ่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง
มันมันมันหวานพี่น้อง
เอาเอาแบ่งใส่ลูกกันใส่กระโปรงไว้ตัว ใส่กระโปรงตัวนี้
อันเนี้ยของอันซอปอกแม่ซอแหลเนาะพี่น้องเอาไปให้แบ่งให้เพิ่นนำเนาะ
เอาห่อไปให้แล้วนะ
เพราะว่ายืมห่อน้ำเพิ่นมาห่อขูดมะพร้าวอ่ะพี่น้อง
กินข้าวมาแล้ว
เอินปลาเลิดออกมานั่นเด้อ มาสาบมันกันไปเอาบวงมาป้าสูบ่เอาบวงกับมือแล้วจังแสบของสีเนาะพี่น้อง
แป๊บนึง
พ่อให้แต่โอ้กิน
เอากินเอามาเด้อพี่น้อง
กูวิทพวกมาเด้อพวก
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อเด็กหน่อยใส่มาเล็ก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
แบ่งได้จีใบตองแบ่งเขาเนี่ย
ทำไรดี
เอาอีขี้มเด้
ไปละ
ไปแล้วกินเหรอ
บอกห้ามแด่มีปานแด่
อืมแบบนี้
อืมอืมใช่
ได้ปานทองกำลังมา
เขาจะหายใส่อยู่วันเนี่ย
บ่ได้กินเนาะเมนูนี้บ่ทันได้กินละห่อข้าว
เดี๋ยวเจ้าเขาจะหายใส่อยู่วันเนี่ย
ใช่อยู่นี่เพีย
ไม่อยาก
สิเป็นเบียร์
โอ๊ยมันแหวกออกแล้วบอกว่าน่ะ
ใน TikTok แห่งดังๆนะ ไม่เกี่ยวอย่า
เอามาแม่ พี่น้องชิมไหมเด้อ
กินเลยเด้อ
อู้บไดีบไดีกินหนึ่งก้อยเฮิงเต๋อแล้วพี่น้องมาเด้อ
เออแต่ว่าเวลายามบุญของของเขาบ่ตื่น
ขอเด้อน้อยหนึ่ง
กูบ้าหนาซิว
จีให้ซุ่มให้พวกแน่ไปเลย
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
มีเด้อสิไปหาไปเฮียดอนเด้อ
ไปข้าไปกินกินอันเขาตั้งก้อยกินก้อยตั้งเขาบ่มีเขากิน
ข้าวต่างก้อย
ไปโคตรมาแล้วพาทองทีมพี่น้องเอ้ยมันเฮ็ดบ่ได้มันบ่นะ
เพิ่นฮอไผพอยายดอนพี่น้อง
เฮ็ดบ่เห็นบ่เป็นนั่นเลย
บ่ให้มาค้ำไปเอา
เอาไปตองมันเอามาสามงา
ไปเอาใบตองเอามาสามถ้วน
คอยว่ามันจะใส่ไม่แบบมึงมามุนละไม้
มันปัญญานิ่มข่อยยังว่าอยู่มาไหมฮาม
ได้จ้าคอยเขา
แบ่งมาละ
ใกล้แล้วบ่บ้างเอาเป็นโก้มันดึงลงมาเบิดเลย
โอ้กันว่าห้ามไปตรงเฮ็ดเรื่อง
บ่พวงใส่ไปเอาใบตองมาห่องใส่กระโตซื้อกับเพิ่นเอามาอยู่สามถ้วนสี่ถ้วน
ปล่อยพี่นางหายทุ่งเดียว
เฮ้ยพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเด้อ
ขายใจจนได้เหมือนกัน
ขายเพียงอะ
ขายก่อนเนี่ยมันหามันใจจน
หวยค่ะ
ขะล่ำพี่น้องขะล่ำแท้ๆนะแท้ๆเพิ่นเฉพาะเอิ้นบอกมาแท้กินอันตักใส่กระโปงไปกินแล้วพี่น้อง
ทำเออใจจนอยู่
ตอนอีแม่ตอนอีนั่งนี่เสียเด้แม่ไปเอาก้อยมา
นี่มาเองเลย
ทีมอะไรเจ้า อาชีพเก่ามีเรื่องเลยพี่น้องขายก้อย
มาแบบพอ
เราตักใส่กระโปงกินบ่แห้ง
ใส่ปิ้งปิ้งหล่น กินนี่เนาะ สะอ่อนสดจองเลย
อ่อนมันสิออกลูกค่ะ ค่ะเพีย ค่ะโถ
แซ่บเลยพี่น้อง
เอาเรื่องกดมา เรื่องกระดาษเอาเรื่องกด
ก้อยแม่ปลาเอามาหายกับหมักถั่วดินเนาะ ก้อยหน่อยหนึง
กินไปกินมากก็อิ่มแล้ว
อืม
สมมาคือนี่บ่กินแล้วบ่บูด
ว่างหันอ่ะ
จะสุนเจอล่าไปเบิ่งกิน
เด้อ
จนสุนไปเลย
แซ่บบ่สาวจืด
อืม
มันเป็นไฟใหม่
สุกแล้วบ่ต้มหน่อไม้เจ้าน่ะ
ย่าง
<laughs>
บ่อื้อบ่ลายเห็นบ่
โยมันเละแล้วบ่หลายเนาะ
เป็นงานๆเนาะเอ้ย
ปลาเลิศไม่ใหญ่เลิศกินข้าวกับอัน
จะอันนี้บ่อยู่
หนึ่งก้อยพี่น้องเอ้ยอืม
ว่าวิธีหลอกลวงหัวให้มันไปนำกัน <laughs> กันเลย อันหยา อันหยาหลอกเราอ่ะ
แซ่บแซ่บอันเด็กไก่สิเบิดละเบิดละเบิดละ
อืมไก่ชิมเด้อพี่น้องเด้อ
สิเบิดละเด้อ
ถาดหนึ่ง
ไม่ดี
เนี่ยพี่น้อง เกียงตับเกียงคักเกียงแหน่เด้ยังเหลือผู้เดียวเนาะยังนางเล่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะเล่มมันเบิด เนาะอืมแซ่บแห้งพี่น้อง
ก็กินแล้วเขาแล้วเลย
อันนี้ของหวานแบบพื้นเมืองพื้นบ้าน เบิ่งตะกี้ตะกอนหมดแล้วพี่น้องตะกี้หัดบ่มีเครื่องปรุงเดียว
แต่กี้แต่ก่อนเนี่ยมันยายเลิศอืดขาวบ่กินขาวกินแต่ก่อยตะกี้
อืมกินแตะกอยอันนี้เฮายังว่ามาปรับปรุงใส่หมักอื้อใส่อันนี้เนาะพี่น้อง กลายเป็นของหวานแบบง่ายๆเนาะ
หาหนึ่งแต่ขาวบ่ายกินแต่ขาว <laughs> ก่อยบ่กิน
<laughs> ก้อยบ่กินตะกี้นะพี่น้อง เนาะพี่น้องคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องนี่ก็มื้อนี้ก็หนึ่งก้อยแล้วก็ อันต้มหน่อไม้เนาะเป็นทีแม่ยายน้อยเพิ่นไปหามาเด้พี่น้องแล้วก็ ก็เลยว่าอยาก เฮ็ดมีก้อยในตู้แล้วก็มีหมักอื้อก็เลยเฮ็ดหนึ่งก้อยแล้วก็กินกับซุ้ม ซุ้มป่าซุ้มลุงเนาะพี่น้องเนาะกินอยู่ในกลุ่มกินในเพื่อนออนนี่แหละพี่น้อง พี่น้องจ้าเนี่ย เกียงคักเกียงแหน่เกียงตับอุ้ยแมงวันกันหลายนะพี่น้องเนาะเนี่ยฝีมือฝีมือล้วนๆนะจ๊ะ มื้อนี้กินแซ่บแห้งพี่น้อง แซ่บได้อาหารของหวานแบบพื้นบ้านพื้นเมืองพี่น้อง แซ่บแห้งสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดก็ขอให้พี่น้องเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่ให้ ป่วยบ่ให้เจ็บให้ป่วยเนาะพี่น้องเนาะใครเป็นโควิดก็ขอให้หายขอให้เซาไวเด้อช่วงนี้ก็ ค่อนข้างลำบากก็สู้ๆกันต่อไปนะพี่น้องเนาะทางพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวเลยพี่น้อง คลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ